คิดดีพูดดีทำดีอยู่เสมอ อะไรที่ไม่ดีนะ มันก็หยุดไปในใจของเราเอง กระทั่งคิดนะมันก็ไม่คิดนะ พอคิดไม่ดีก็จะหยุด พอจะพูดไม่ดีให้ใครทุกข์เสียใจก็ไม่พูด จะนินทาว่าร้ายใครก็ไม่เอา เพราะเราทำสิ่งไม่ดีนะ พลังงานมันกลับมา ก็เรียกว่ากฎแห่งกรรม มันเราส่งสิ่งไม่ดีไป สิ่งไม่ดีก็ต้องกลับมาหาเรา นั้นเราควรส่งสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ให้ทุกคน ความคิดเนี่ยมันก็เป็นพลังงาน มันเปลี่ยนแปลงจิตใจคนได้นะ เหมือนเราเนี่ยไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คนเจ้าอารมณ์ คนโมโหง่าย หรือทำอะไรให้เราหวาดกลัวได้เนี่ย ชีวิตเราก็เปลี่ยนนะ มันไม่มีความสุข มันหวาดกลัวตลอด แต่ถ้าเราไปอยู่กับคนที่เมตตา คนที่มีจิตใจดีงาม เราไม่ได้กลัวอะไรเลย ไม่หวาดระแวง เหมือนอยู่กับพ่อแม่เราเนี่ย ให้ความรักความบริสุทธิ์ ไม่ได้หวังอะไรให้เราตอบแทน พุทธะ ถ้าแปลภาษาธรรมะคือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เพิ่มไปเมตตาและบริสุทธิ์ จิตใจของเราก็สะอาด